นใจมาดัดนิสัยข้า
สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราให้มาชมนะครับในงานติดตั้งของ4ประตู นะครับเป็นรถ D-Max เดี๋ยวเรามา ฟังเสียงกันก่อนนะครับแล้วก็จะไปดูท้ายคลิปกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับ
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกงานเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา ถ้าเองมองข้า ว่าข้าล้า สมัยสุดที่เองทนได้ ตามใจเองเถิดแก้วตา จะเปิดหรือชายข้าก็ยังเคยมุ้งแบบของข้าเองอยากจะรักข้าก็ไม่ว่า เองจะเกลียดข้าไม่ว่า สักน้อย ไอ้หนุ่มบางใน มันใส่กางเกงหุ่นสวยถ้าเองช้างกางเกงขาดด้วย คนสวยไม่ต้องมาคอย ถ้าเจ้าบ้านเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหน่อย ข้าจะไม่คอยขวางตา ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีหู ข้าพูดเองมึงกู ฟังดูก็ตรงหนักหนา ข้าชอบไทยเดินข้าส่งข้าเสริมข้าพูดตันข้า ข้าแต่งกับเองเองเป็น
โอเคนะครับเราก็มาดูชุดโปรโมชั่นชุดนี้กันนะครับ ใครที่ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับก็แคปหน้าจอกันได้นะครับแล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับคันนี้เป็นชุดนี้นะครับโปรโมชั่น 29,000 บาทนะครับเสียงกลางเป็นทอรัสนะครับ sub bass เป็น AP Audio นะครับ Power Amp นะครับ pre เป็น Audio Cord นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ ราคานั้นไม่แรง จับต้องกันได้ง่ายนะครับคุณภาพเสียงถือว่า ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสนใจเข้าไปจองคิวกันได้เลยนะครับ